แนวแนวนะครับ สวัสดีนะครับ นักศึกษาที่นะครับ น่ารักนะครับ ทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถึงเวลาออนไลน์อีกแล้วนะครับ ไลฟ์สดอีกแล้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพร้อมนะครับเนาะ เดี๋ยวส่งกำลังใจให้ไปก่อนนะครับ กดกำลังกดหัวใจให้รัวๆนะครับ ปึ๊บนะครับ หัวใจนะครับ ปึ๊บนะครับ อ่ามอบให้ไปก่อนนะครับ นะครับ อ่านะครับ ก็จะเริ่มเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ วิบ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 นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวเอาภาพเอารอยเตอร์ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงงนะครับ โอเคนะครับ เมื่อนะครับ ก็เป็นการทำไดคัตนะครับ ภาพนะครับที่มีขนปุยนั่นเองนะครับ ขนปุยนั่นเองนะครับ การไดคัตนะครับ ภาพที่มีขนปุยนะครับ ก็เปิดภาพขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ลูกหมานะครับเนาะนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะ duplicate หรือว่าไม่ duplicate ก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าโอเค ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ น่าจะแบบว่ามีความเข้าใจในเกี่ยวกับการ duplicate แล้ว น่าจะแบบไม่หลงลืม save ทับนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะแบบว่านะครับ มานะครับ เลือกเครื่องมือนี้นะครับ Quick Selection Tool นะครับ Quick Selection Tool นะครับ อ่า เลือกพื้นที่นะครับ ก็เป็นการทบทวนเครื่องมือนะครับ Quick Selection Tool นั่นเองนะครับ Quick Selection Tool นะครับ คือตัวไหนเอ่ยนะครับ นะครับ Quick Selection Tool นะครับ นะครับก็คือเครื่องมือตัวนี้นั่นเองนะครับ นะครับ คีย์ลัดก็จะเป็น W นะครับเนาะ นะครับ W นะครับ อ่าก็ใช้นะครับ ตัวแรกนี่แหละนะครับ option ตัวแรกนะครับพอใช้ option ตัวแรกนะครับมันก็จะสามารถที่จะพอคลิกต่อไปในครั้งที่สองนะครับมันจะเด้งมานะครับ add to selection เนี่ยตัวนี้โดยอัตโนมัตินะครับ นะครับเนาะอ่ะก็อะไรครับ เพิ่มลดก็บอใบไม้ลอลิงนะครับเนาะตืดนะครับ อ่ะเพิ่มลดก็บอใบไม้ลอลิงนะครับ อ่ะนะครับบอใบไม้ลอลิงนะครับปุ๊บนะครับ จะแดกจะแดกแดกคลิกแดกแดกนะครับหรือว่าถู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 ไปบนพื้นผิวเนี่ยก็ได้ นะครับแดกแดกนะครับ ซูมขึ้นมานะครับ พยายามเก็บรายละเอียดตรงขนนะครับให้ได้ เยอะที่สุดนะครับ ตรงขนนะครับ ขนที่มันเป็นฟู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 นะครับ นะครับก็ลากไปนะพื้นผิวขึ้นไปนะครับ ตรงตาเนี่ยนะครับสังเกตว่านะครับ เลือกด้วยนะครับเนาะนะครับมันไม่นั้นตาจะโบนะครับ นะครับ คลิกผิดนะครับหรือว่า เลือกผิดก็ Ctrl Alt Z ย้อนกลับมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับทีนี้มันล้นมานะครับ มาล้นขอบเขตนะครับ Area ออกมานะครับเราก็จะใช้นะครับ Option ตัวที่สามนะครับในการลบออก นะครับ ที่เป็นลบนะครับ แดกออกนะครับ แดกหรือว่าถูๆก็ได้นะครับเนาะ คลิกกดแช่แล้วก็ถูๆนะครับ เราก็จะแดกออกนะครับ นะครับ อ่าทำไมต้องแบบว่า พื้นผิวตรงนี้นะครับทำไมต้องแบบว่ามันล้นออกมานะครับ เพราะว่าสีของขนนะครับกับสีของ background ตรงนี้นะครับ มันมันใกล้เคียงกันนะครับตรงนี้นะครับ มันก็เลยแบบว่าต้องให้เวลาเราแบบว่าเลือกพื้นผิวนะครับด้วย Quick เครื่องมือ Quick Selection นะครับมันก็จะล้นออกมานะครับ นะครับเนาะ มันก็จะล้นออกมานะครับ นะครับเห็นไหมครับก็เลือกขั้นตอนหนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ก็มาเลือก Quick Selection นะครับห้าก็นะครับหก พอตรงที่ล้นนะครับก็หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเจ็ดก็แดกไปตามพื้นผิวนะครับ แปดก็เลือกตัวลบนะครับกรณีที่แบบมันล้นนะครับ นะครับตรงมันล้นนะครับตรงนี้มันล้นออกมานะครับ นะครับก็จะใช้ option ที่มันเป็นลบนะครับ คือตัวที่ นี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับลากลากเสร็จยังครับ มาดู มาดู ซูมเข้าดูนะครับว่าเราเลือกพื้นผิวมีตรงไหนมันแหว่งไปบ้างนะครับ มีตรงไหนมันแบ่งแบ่งไปบ้างไม่เอ่ยนะครับ นะครับ ก็พยายามซูมนะครับเนาะซูมเข้ามานะครับ นะครับมันจะได้ติดแบบว่าพื้นผิวเนี่ยไปไปหมดทุกส่วนนะครับ เพราะว่าเราอยากได้อะไรครับขนที่มันแบบว่า ปุยปุยฟูฟูนะครับ ฟูฟูนั่นเองนะครับฝนปุยปุยฟูฟูนั่นเองนะครับ ลากลากเสร็จยังครับ สวัสดีนะครับคุณนุ้ยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณนุ้ยนะครับ ลากเสร็จยังเอ่ยนักศึกษาลากเสร็จยังครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็นะครับ สวัสดีนะครับวันนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเกือกมาใหม่นะครับ ใช้ไรก็เดิมนะครับ ไดคัดขนปุยนะครับเนาะก็นะครับ ขอปิดออนไลน์ไว้เท่านี้นะครับเนาะ นะครับถ้าสงสัยก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ นะครับเนาะ นะครับขอขอบคุณนักศึกษานะครับแล้วก็ มื้อค่ำนะครับก็ขอให้ทานข้าวอย่างมีความสุขแล้วก็อร่อยอร่อยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ก่อนจากลากันก็เช่นเคยนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ สู้ๆนะครับ